สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านน้อยมีสุขนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องซื้อรถมือสองของ Chevrolet Captiva นะครับ เราก็จะมาบอกนะครับ ในสิ่งที่จะต้องเน้นต้องดูนะครับ แต่เบื้องต้นเลยก็คือมี 3 ข้อนะครับ ข้อ 1 ต้องมีอู่ซ่อมเฉพาะทางของ Captiva ใกล้ๆบ้าน เพราะอู่ทั่วไปเนี่ยบางทีซ่อมไม่จบ ข้อ 2 ต้องมีรถสำรองใช้อีกหนึ่งคัน เผื่อว่า Captiva เนี่ยต้องรออะไร 2 วัน 3 วันอะไรแบบนี้นะ มันก็ไม่ได้นานมากนะ แต่มันก็ไม่สมควรจะมีรถคันเดียวภายในบ้าน ข้อที่ 3 ต้องมีงบในการสำรองซ่อมบำรุง 30,000 ถึง 50,000 บาท ถ้าคิดว่าซื้อมาแล้วใช้ได้เลยเนี่ย ไม่แนะนำ ถ้าเรามี 3 ข้อนี้แล้ว เราก็เตรียมตัวไปหารถมือสองดูกันได้เลยครับ ก็มาดูนะครับที่ห้องเครื่องยนต์นะก็ดูสภาพทั่วๆไปนะครับ ดูสภาพเก็บงานมาดีไหม หรือสภาพเดิมๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สายไฟนะสายไฟสภาพห้องเครื่อง เก่าทรุดโทรมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไล่ดูกันไปนะ แต่จุดที่จะต้องสังเกตเป็นพิเศษนะครับ แล้วต้องมาดูให้ได้เลยก็คือนี่ครับ หม้อพักน้ำนะ ก็คือเรื่องที่ต้องระวังของ Captiva ก็คือระบบระบายความร้อน ซึ่งห้องเครื่องมันเล็กมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นห้องเครื่องมันจะร้อนกว่าปกติ เราก็ต้องเปิดดูนะครับ ทุกคันเลยนะฮะที่เราจะไปเลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นดีเซลนะครับ ดูภายในว่ามันเป็นสีสนิม สีขี้โคลนหรือเปล่านะ อันนี้จะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ก็คือถ้ามันมีสีสนิมเป็นขี้โคลนเลยนะ เป็นน้ำมันเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องเอามาเลยนะครับ เสี่ยงที่จะต้องมาดูแลรักษากันยุ่งยากนะ ถ้าเอานิ้วแหย่ดูได้ถึงก็นี่นะฮะ น้ำจะต้องใส เป็นสีชมพูออกส้มๆนะครับ สีของน้ำยาหล่อเย็นของเขานะครับ แล้วก็มาดูที่พัดลมนะครับ พัดลมจะมี 2 ตัวนะ ข้างล่างนะ 1 ตัว ซ้าย 1 ตัว ขวาด้านนี้อีก 1 ตัวนะ อาจจะดูยากสักหน่อยนะครับ ดูสภาพปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟ แล้วก็ถ้าลองสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเปิดแอร์พัดลมจะต้องทำงานทั้ง 2 ตัวนะครับ ถ้าทำงานแค่ตัวเดียว หรือทั้ง 2 ตัวไม่ทำงานเลย แบบนี้ก็อย่าเอามานะครับ เสี่ยงจะต้องมาดูแลซ่อมแซมกันอีก จุดต่อมาก็ก้มมาดูนะครับ ข้างล่างเครื่องยนต์นะครับ จุดที่ต้องสังเกตเลยก็คือ รอยต่อนะครับ ระหว่างเกียร์กับเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งก็คือบริเวณจุดนี้นะครับ ถ่ายลำบากนิดนึงนะครับ ต้องไม่มีคราบนะครับ น้ำมันเครื่องดำๆเยิ้มออกมาเยอะเกินไปนะครับ ถ้าแค่พอมีบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้ามันมีน้ำมันเครื่องออกมาเยอะเนี่ย ก็แสดงว่าซีลข้อเหวี่ยงตัวหลังเนี่ยเริ่มรั่วซึมนะครับ ขับไปได้สักพักก็อาจจะรั่วเลยนะ ก็ต้องยกเครื่องกันลงมาทำนะครับ ซึ่งค่าแรงแพงมากนะครับ ให้ระวังจุดนี้ไว้นะครับ นอกนั้นเราก็ดูสภาพนะครับ ถ้าเป็นขับ4นะ ก็ดูเกียร์ transfer นะครับ เกียร์ฝาก เกียร์ transfer แล้วก็ไปข้างหลังนู่นนะครับ เรื่องท้ายมีน้ำมันไหม มีคราบน้ำมันไหมนะครับ เราก็ไล่เช็คดูกันไปครับ แล้วก็สติกเกอร์ label นะครับของ Captiva ก็จะมีอยู่ 3 จุดนะครับตัวนี้เอาไว้ดูกันง่ายๆนะครับ ตัวนี้ 1นะครับ 2 3นะครับ ภายในห้องเครื่องต้องมีครบนะครับ แล้วก็หมายเลขตัวถังนะจะอยู่ข้างล่างนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ ที่นิ้วชี้นะตัวนี้นะนิ้วชี้ หมายเลขตัวถังนะครับ แล้วก็กล่อง ECU ตรงนี้นะครับ ดูสภาพด้วยนะครับว่ามีรอยแกะรอยรื้อออกมาแล้วหรือยังสภาพเรียบร้อยไหมนะครับ ถ้าเราเช็คดูได้ด้วยก็จะดี เพราะตัวนี้เป็นหัวใจของระบบเลยนะครับ แล้วก็ ก้านวัดน้ำมันนะครับ เราก็ ควรที่จะดึงออกมาเช็คดูนะครับว่าได้ระดับไหม นะ บางคนถ้าเกิดเป็น รถบ้านที่เขาไม่ได้เกิดไม่ได้ดูแลขึ้นมาเนี่ย น้ำมันแห้งน้ำมันขาดแบบนี้แล้วก็ เสี่ยงนะครับ ไม่ต้องเอามาเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูแผงหน้าปัดนะครับที่บริเวณเรือนไมล์นะครับ เราออนกุญแจนะครับ ไฟทุกดวงจะต้องติดนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเข้าไปดูแล้วถ้า ดูไม่ทันนะครับ ก็ใช้กล้องนะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับ อันนี้มือเดียวอาจจะสั่นไปหน่อย นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราถ่ายรูปเก็บไว้ดูแล้วเราก็ลองสตาร์ทนะครับ เมื่อสตาร์ทติดขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟทุกดวงนะครับ จะต้องดับ นะครับแบบนี้นะ อันนี้ที่เห็นอยู่กระพริบอยู่นี่คือเป็นไฟคาดเข็มขัดนิรภัยนะ ผมไม่ได้คาดเพราะตอนนี้ถ่ายคลิปทดลองให้อยู่นะครับ แล้วก็ไฟเบรกมือนะครับ อันนี้เราดึงเบรกมือไว้มันก็เลยติดนะครับ แต่ในส่วนอื่นๆนะ จะต้องไม่มีติดนะครับ ไม่มีติดค้างไว้ และก็ลองนะครับ เปิดแอร์ดูนะครับ กดออโต้ นะ แอร์จะต้องทำงานนะครับ แล้วก็มีลมเย็นออกมานะ อันนี้จะเป็น คันนี้จะเป็น 400 นะครับ จะเป็น 400 นะ พวกหน้าจอแสดงผลต่างๆ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่วิทยุ นะครับ ขอบอกเสียงดีมากนะครับ และนี่ก็เป็น กล่อง control แอร์นะฮะ อันนี้ผม เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวแบบนี้นะครับ กล่อง control เสียเราก็ ซื้อหาในกลุ่มนะครับ มาเปลี่ยนได้นะอันนี้เป็นจอสีฟ้านะครับ สามารถใส่ได้ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เราก็มาฟังเสียง เครื่องยนต์ดูนะครับ มีเสียง ผิดปกติไหมนะครับ มีเสียงดังครืดๆคาดๆกอกๆแกกๆไหมนะครับ ที่เห็นหมุนอยู่นี่ก็คือสายพานหน้าเครื่อง นะครับ จะต้องไม่มีเสียง อะไรที่มันผิดแปลกนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอย่างคันนี้เป็นดีเซลนะครับ 400 เสียงก็ จะไม่มีเสียงกระเดื่องวาล์วตีดังแกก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 กรอบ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 อะไรแบบนี้นะครับ ต้องไม่มีนะครับ แต่อันนี้อายุรถเยอะแล้วก็อาจจะมีเสียงดังบ้าง เป็นปกติของเครื่องดีเซลนะครับ เสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ พัดลมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ พัดลมจะต้องหมุนนะ อันนี้เรามองในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเรามองตาเปล่าเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับ พัดลมทั้งสองตัวนี้นะครับ จะต้องหมุนเมื่อเปิดแอร์นะครับ แล้วถ้าระบบ ความเย็นดีๆเนี่ย เห็นไหมครับ ให้สังเกตดู นี่ นะครับ จะเห็นเป็น นะครับนี่ไอน้ำนะครับมาเกาะเลยนะครับ เปียกเลยนะเนี่ยลูกนี่นะครับ อันนี้คือระบบแอร์ที่ดีนะครับ ท่อแอร์จะเป็น มีไอน้ำมาเกาะ นะครับในกล้องอาจจะไม่ชัดนะ พอดีขึ้นสตาร์ทด้วย นะครับ จะเห็นมีไอน้ำมาเกาะเห็นไหมครับ อันนี้คือระบบแอร์ที่สมบูรณ์ ระบบแอร์ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้อง ดูนะครับ ถ้าแอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์มีแต่ลมร้อนออกมาแบบนี้ก็อย่าเอามานะครับ เพราะถ้าเอามาแล้วคิดว่าจะมาซ่อมเองลำบากครับ ระบบแอร์ captiva นี่มีตู้หน้าตู้หลังนะครับ ยกทีนึงคือรื้อทั้งคอนโซลพวงมาลัยออกมาเลยนะ ค่าใช้จ่ายก็ เยอะ นะครับ 20,000 กว่า 30,000นะครับ แล้วแต่อู่แล้วแต่ร้าน เพราะฉะนั้นระบบแอร์ ก็ต้องดูนะครับสำคัญเลยนะครับแอร์ต้องเย็นครับ นะครับ เมื่อไปเช็คที่ห้องเครื่องแล้วเช็คความเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถือว่าสภาพโอเครับได้นะครับ เราก็ต้องถึงคราวไป นำรถไปทดสอบนะครับ ต้องลองวิ่งนะ จะซื้อรถ captiva มือสองหรือรถรุ่นไหนๆก็ต้องทดสอบวิ่งนะครับ ว่าเกียร์ เปลี่ยน smooth ไหมนะครับ มีสะดุดไหมวืดไหม นะครับ เพราะเกียร์ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย ก็ค่าใช้จ่าย แพงนะครับ เป็นทุกยี่ห้อนะครับ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ 400 นะครับ ก็จะมี5 speed นะครับ C140 ก็จะมี 6 speed นะครับ ทดลองขับจนให้ถึงนี่ครับ เข็มความร้อนนะ ถ้าขับแล้วเนี่ยมันสัก 5-10 นาทีเนี่ยมันก็จะขึ้นไปอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ความร้อนจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเลยขีดกลาง อันนี้สำคัญเลยเหมือนกันนะครับ ห้ามเลยนะครับ ถ้าเรามี smart gauge นะครับ เราก็เอาติดไปด้วยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เขาสามารถ ทดสอบโค้ดเบื้องต้นได้นะครับ ถ้าเจ้าของรถยินยอมให้นำไปเสียบทดลองนะครับ เราก็ติดไป เราก็จะได้รู้ว่ามันมีโค้ดอะไรแอบซ่อนไว้ไหมในเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะต้องนำติดไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกซื้อ captiva มือสองขาดตกบกพร่องยังไงเพื่อนๆสามารถเสริมได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่จะเข้ามารับชมกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ